ดูครับมาชมสายหมอกยามเช้ากันครับ หนาตึบเลยครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นครับ นี้เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ ดูครับ นั่นครับดวงอาทิตย์ <laughs> วันนี้หมอกจัดมากนะครับ ขอ เอ่อ ทำนายพยากรณ์ยามเช้าเลยนะครับว่า แดดร้อนจัดมากๆครับวันนี้ถ้า สายหมอกแรงขนาดนี้นะครับดูครับ หมอกจัดมากๆครับ สุดยอดของความหนาของหมอกวันนี้เลยครับ สุดยอดของสายหมอกยามเช้าจริงๆครับ โอ้โห สวยงามแต่ก็ บรรยากาศ วันนี้ทั้งวันหลังจากหมอกหยุดนะครับ แดดร้อนมากๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นกลางสายหมอกหกโมงเช้านะครับเนี่ย หมอกแรงขนาดนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ กับสายหมอกนะครับ มีอะไรจะหนาขนาดนี้ด้วย <laughs> ครับ